เขาเป็นทหารบกที่เป็นนักบิน
นักบินด้วย
ยศเป็นผู้กอง
ใช่
แล้วไปรู้จักกันผ่าน Facebook
ใช่ก็บอกโสดโสด 100% แล้วก็เล่าเขาเคยมีครอบครัวแล้วจดทะเบียนสมรสแล้วก็หย่าแล้วแล้วก็มีลูกหนึ่งคนตอนแรกบอกลูกหนึ่งคนแล้วก็มารู้ทีหลังว่ามีลูกอีกหนึ่งคนคนละแม่กันต้องมีใบหย่านะถ้าไม่มีใบหย่าเราไม่คุยนะเราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครแบบนี้แล้วก็เขาก็ลงมาหาเราในเดือนมีนา
แล้วเอาใบหย่ามาไหม
มาให้ดูทางโทรศัพท์ค่ะก็เห็นกับตาเลยว่าหย่าแล้วเราก็ไม่ได้เอะใจว่ามันคืออะไรใบหย่าปลอมหรืออะไรแล้วก็หลอกกันมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นแฟนเราก็คบเราคนเดียวเราก็กล้าเปิดตัวพอเราเปิดตัวปุ๊บมีผู้หญิงเข้ามาเป็นเฟซปลอมค่ะ
เป็นเฟซปลอมบอกว่าไงติดต่อมาหาคุณบอกว่าไง
ผู้ชายคนนี้แบบนี้นะมีแฟนหลายคนนะยืมเงินก็ไป300,000
อุ๊ยเห็นบอกมีเรื่องของคุณแม่เขาป่วยอีก
ค่ะแม่ก็ป่วยเราก็ส่งข้าวส่งน้ำให้ทุกวันตั้งแต่ครบเดือนกุมภา
เขามาขอยืมเงินได้ไหม
มียืมแล้วก็แบบก็ไม่ยืมด้วยเราก็ให้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราโดนหลอกเราให้เพราะว่าเราอยากช่วยเหลือแฟนขอยืม300,000หน่อยปิดบัตรขอยืมนู่นนี่นั่นเราก็ให้แต่ว่าเราไม่เคยได้คืนกลับ
เราก็ให้ คบกันนานแค่ไหนแต่งงาน
6 เดือนค่ะ
6 เดือนแต่งงานนี่แต่งที่ไหนฮะ
แต่งที่บ้านเราเองค่ะ
ที่หาดใหญ่
ค่ะ
งานการที่ใครเป็นคนจัดการ
เราจัดการหมดค่ะ
สินส่งสินสอดล่ะ
ไม่มีค่ะเข้าใจเขาไงว่าเขาไม่มีขอแค่ความจริงใจ
จากนั้นยังไงฮะพอแต่งงานเห็นบอกว่าซื้ออะไรนะ
ซื้อรถให้เป็นของขวัญ
รถอะไร
BM Series 5 ชื่อเป็นของเราค่ะ
เขาใช้แต่ชื่อเป็นของเรา
ให้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะมาใช้ที่ลพบุรีเลยค่ะ
เขาขับอยู่ในค่ายเลย
ค่ะแล้วก็ยังเอารถเราเนี่ยไปให้ผู้หญิงคนอื่นอีกหลายคนใช้ใช่
คุณรู้ได้ยังไง
มีคนบอกค่ะคนในค่ายเราก็เพิ่งรู้
เงินล้านที่หมดนะ
ล้านกว่าค่ะมีค่าเปิดร้านเสื้อให้ที่ลพบุรีด้วย
แล้วหลังจากแต่งไปปุ๊บเห็นบอกมีประเด็นเหรอ
มาช็อกว่า
เรื่องอะไร
ยังไม่ได้หย่า หลังแต่งงานได้3 วันในเพจขายของในไลน์บริษัทเป็นเฟซปลอมไลน์ปลอมว่าผู้ชายยังไม่ได้หย่านะคะมีใบทะเบียนสมรสอยู่นะเมียก็ถือใบทะเบียน
ไอ้ใบนี้คือใบของผู้กองนะกับผู้หญิงคนเก่านะ
กับ ค่ะช็อกแล้วก็ถามผู้กองว่าจริงไหมแล้วก็ยอมรับว่าขอโทษแล้วเราบอกว่าทำไมไม่บอกเราตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเราหลังแต่งงานหมายความว่ายังไงแล้วผู้หญิงคนที่เป็นมีถือทะเบียนสมรสรู้ทั้งรู้มาก่อนหน้านี้ว่าเราคบกันแล้วทำไมคุณไม่มาบอกล่ะผู้หญิงก็บอกว่าต้องการเรียกร้องนะถ้าไม่จ่ายก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีเราก็มีชื่อเสียงแล้วก็กลัวเอ้ากูมาตกเป็นเมียน้อยตอนไหนแล้วเนี่ยกูไม่รู้ตัวมึงมาเรียกร้องเงินกู500,000เนี่ย
ใครมาเรียกร้อง
ก็ ผู้หญิงค่ะ
คนที่เจ้าของทะเบียนสมรสนั่นเหรอ
ใช่ค่ะตอนแรกก็บอกให้ผู้กองไปเคลียร์
เออ
ผู้กองก็ทำเนียนเฉยเงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
เออ เออเออ
แล้วผู้หญิงก็ทักมาอีกติดต่อมาฝั่งเรา
เออ
เพราะเราก็อยู่ไม่ติดเราเป็นผู้หญิงเราเสียหายถูกไหมตกเป็นเมียน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยใครจะมาเชื่อถือเราเราก็อับอายกับขี้หน้าคุยกันแล้วก็บอกว่าน้องพี่จ่ายไป100,000ก็แล้วกันจบ
คือยอมจ่ายให้100,000
ใช่
คุยกับตัวผู้หญิงคนนี้เองเลยเหรอเขาโทรมาหาคุณเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีคลิปอยู่นะคะ
ก็จ่ายไปเขาก็ไปหย่าจริงๆน้องแอมคุณก็รู้ใช่ไหมว่าผู้กองคืออดีตสามีคุณเนี่ยน่าจะมีการไปหลอกคุณโอคือหลอกผู้หญิงคนนี้ที่นั่งข้างๆผมเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
หนูรู้นะคะว่าเขาแต่งงานแต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะหลอกหรือไม่หลอกอันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
ที่คุณโอเขาบอกเนี่ยว่าเงิน500,000ไปเรียกจากเขาเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ค่ะ เรียกค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะหนูเรียกจากผู้ชายหนูไม่ได้เรียกจากพี่โอเขาค่ะ
อ๋อเขาเรียกจากผู้ชายไม่เรียกจากคุณ
แต่ ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะ
คือแอมยืนยันว่าแอมเองเนี่ยไม่ได้ไปสมรู้ร่วมคิดในการมาหลอกเงินจากทางฝั่งของคุณโอถูกไหม
ไม่เคยค่ะหนูจะหลอกทำไมคะ
แล้วได้รับเงินไปหรือยัง
พี่เขาก็ให้หนูมา100,000ค่าหย่า โอนมาให้หนู2 ครั้งค่าเลี้ยงดูบุตรหนูยังไม่ได้รับจากผู้ชายค่ะ
ในเมื่อคนหนึ่งเขาเป็นอดีตไปแล้วเขาหย่าให้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้มันจบไปซะแต่ประเด็นเนี่ยมันไปตกอยู่ตรงผู้ชายตรงที่ว่าไปจดทะเบียนซ้อน
ทะเบียนสมรสอิสลามค่ะ
อันนี้คือจดใหม่ปีนี้ใช่ไหม
ก็วันแต่งงานเลยค่ะ
ของอิสลามเขาจะทำการจดเขาต้องถามฝ่ายชายก่อนอยู่แล้วว่าคุณมีทะเบียนสมรสค้างอยู่หรือเปล่าอันนี้พี่ไปดำเนินคดีเพิ่มได้อีกนะแจ้งความเท็จแต่เจ้าพนักงานเนี่ยมีทะเบียนสมรสก็ยังมาจดทะเบียนซ้ำกับผู้หญิงคนอื่น
ตัดสินใจแยกทางนะเขากลับมาล่ะ
ค่ะ คิดไม่เอาเลยค่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจอยู่ต่อไปก็มีแต่ความชิบหาย
อุ๊ย
หาผัวใหม่ยังดีกว่าพี่หนุ่ม
อุ๊ยอย่างนั้นนะ
ค่ะเปลี่ยนคนอ่ะมันเปลี่ยนยากเปลี่ยนผัวไปเลยค่ะจบ
แทะมันบ่อยเหลือเกิน ฮะ ถ้าผู้กองต้องการจะชี้แจงข้อเท็จจริงมาชี้แจงได้เลยนะฮะแล้ววันนี้ธงคุณต้องการอะไร
ค่ะ ปลดออกจากราชการแล้วก็ขอเงินกลับแล้วก็มาเตือนภัยเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากให้ผู้หญิงทุกคนเป็นเหยื่อของคนในเครื่องแบบเพราะเขามีผู้หญิงเป็น10แล้วไปหลอกผู้หญิงแต่ละคนเอาเงิน